สวัสดีครับ ภาษาฝรั่งเศสง่ายๆวันนี้นะครับ ก็คือว่า parking นะครับ parking แปลว่าที่จอดรถนะครับ parking gare สถานีรถไฟ montre แล้วก็ข้างๆนี้นะครับ จะเป็น parking ที่จอดรถ แล้วก็อันนี้คือคำนี้นะครับ C R E S S E Caisse แปลว่าที่จ่ายเงินนะครับ เราจะมาดูที่จ่ายเงินกัน นี่นะครับคำนี้นะครับ C R E S S E ก็จะเป็นที่จ่ายเงินสำหรับตรงที่ parking นะครับ อันนี้บรรยากาศรอบรถไฟ สถานีรถไฟนะครับ เป็นที่จอดรถ แล้วก็ข้างล่างเป็นที่จอดรถสำหรับผู้หญิงนะครับ